ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องคาวลีนะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร ดาวอาทิตย์ย้าย จับได้ไพ่สำรับกาลีออราเคิล บาวาทารินี When momentum is building and you don't know how to stop when the fire or reverse the damage เขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงของโลก ตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง และคุณไม่สามารถที่จะหยุดยั้งไฟที่จะเผาผลาญ หมายความว่า เกิดการเปลี่ยนแปลงของแรงโน้มถ่วงของโลก พระแม่แนะนำว่าจะปกป้องและคุ้มครองคุณจากแรงกระแทกของแรงโน้มถ่วงนั้น ให้คุณพยายามนั่งสมาธิเข้าถึงจิตวิญญาณให้มากขึ้นเพื่อกำจัดพลังงานลบๆออกไป แต่เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ยาก แต่มันจะเปลี่ยนไป เมื่อถึงเวลาจิตวิญญาณของคุณจะเปลี่ยนไป ตื่นรู้ เหมือนปรับ DNA ของคุณขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ ให้ฝึกฝนสมาธิ แล้วก็เยียวยาตัวเอง เพราะช่วงนี้แรงโน้มถ่วงของโลกจะเปลี่ยนแปลง พระแม่จะคอยสนับสนุนงานของคุณให้ก้าวหน้า จากแต่ก่อนที่มีพายุเข้ามาในชีวิต มันก็จะค่อยๆสงบลง คุณจะรอดพ้นผ่านวิกฤตพายุ ที่เป็นแรงกระแทกจากแรงโน้มถ่วงของโลกในอดีต ตอนนี้มีการเกิดการเปลี่ยนแปลง ให้ฝึกสมาธิ และพระแม่จะคุ้มครองคุณเองค่ะ คำแนะนำจากพระแม่กาลีนะคะ สำหรับไพ่คาลีออราเคิลค่ะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนเกิดวันอังคาร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวจะมีการไลฟ์หลังจากจบคลิปช่วงดาวย้าย ประมาณเดือนหน้า เดือนกรกฎาสิงหา จะมีดาวย้าย ดาวเสาร์ย้ายอีกทีช่วงเดือนสิงหานะคะ เรามาทำ